รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้บุ๊คโกะพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีบุ๊คโกะอยู่ที่ Nature Walkway เขื่อนสิรินธรนั่นเองนะคะ จะสวยแค่ไหนตามบุ๊คโกะมาเลยค่ะตามมา
วันนี้เจ๊บุ๊คโกะพาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันที่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดที่ได้ชื่อว่า มหัศจรรย์เมืองสี่แสง คือแสงแรก แสงธรรม แสงเทียน แล้วก็แสงโซล่าเซลล์และตรงที่เจ๊บุ๊กกำลังเดินชมวิวอยู่นี้คือ Nature Walkway ซึ่งเป็นจุดชมวิวของเขื่อนสิรินธรมองออกไปไกลๆนู่น คุณผู้ชมก็จะเห็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้เป็นวิวพันล้านเลยคุณผู้ชมจ๋าแล้วก็เป็นโครงการพันล้านด้วย เดี๋ยวจะพาไปนั่งดูนะคะ บริเวณที่นักท่องเที่ยวเขาไปนั่งดูกันนะคะ แต่ตอนนี้เราได้ยินเสียงตืดๆ เออเออเออ ข้างหลังเห็นไหมคุณผู้ชม เขามีแพนักท่องเที่ยวนะ เข้ามาถึงข้างในได้เลย
มาอีสานบอกเลยเจ๊บุ๊กม่วนจอยสุดๆ เจอ FC ทั้งไทยทั้งลาวขอถ่ายรูปเพียบ และที่เจ๊บุ๊กกำลังเซิงนั้น ก็เพราะว่าเสียงเพลงจากแพของนักท่องเที่ยว ที่กำลังแล่นมาดูโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแบบใกล้ชิด ในพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่กำหนด เจ๊บุ๊กไม่รอช้าขอพาคุณผู้ชมเข้าไปดูโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่เราเคลมว่าใหญ่ที่สุดในโลก ว่ากันว่าความใหญ่ของเขาคือมีขนาดเท่ากับ 7 สนามฟุตบอลต่อกันจ้า
เขื่อนสิรินธรเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี มีกิจกรรมมากมายทั้งเพื่อชุมชน ทั้งเพื่อประชาชนโดยทั่วไปนะครับ นอกจากจะเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเหมือนที่เราเห็นอยู่นี่แหละนะครับ
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรนะครับซึ่งก็ให้ประชาชนนะครับเข้ามาใช้พื้นที่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการเข้ามาเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำแบบไฮบริดของเราเนี่ย
ค่ะ
แพท่องเที่ยวของชุมชนอย่างที่เห็นด้านหลังนี้นะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการแล้วก็แล่นล่องรอบๆพื้นที่โรงไฟฟ้าของเราได้อย่างใกล้ชิดนะครับผมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ตามพี่ก่องและพี่อาทิตย์ ผู้ดูแลพื้นที่ พาล่องเรือเข้าไปชมโรงไฟฟ้ากันค่ะ นักท่องเที่ยวทั่วไปที่มาเที่ยวเขื่อนสิรินธรก็สามารถล่องแพเข้ามาดูใกล้ๆแบบเจ๊บุ๊กได้ เพราะพื้นที่ตรงนี้ถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ปี 2565 นนละค่ะ พอล่องเรือเข้ามาดูใกล้ๆ โอ้โห บอกเลยโคตระใหญ่ ใหญ่จ ริง ๆ ค่ะ สมกับที่จังหวัดอุบล เขาให้ชื่อว่าเป็นแสงที่ 4 ของเมืองเลยทีเดียว
ลักษณะภูมิประเทศทรัพยากรมันมีอะไรที่สวยงามมากมายนะครับมีอ่างเก็บน้ำมีโซลาร์เซลล์ใหญ่ที่สุดลอยน้ำใหญ่ที่สุดในโลกแล้วอีกจุดหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังนะครับจะมีพื้นที่ที่มันอยู่ชิดขอบอ่างอยู่เราเรียกตรงนั้นว่าพัทยาน้อยมีสวนน้ำมีสปีดโบ๊ทมีร้านอาหารซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยนะ
นอกจากมาเที่ยวเขื่อนแล้วก็ยังไปพัทยาน้อยนะคะแล้วก็มีอาหารการกินคอยขายด้วย
ใช่ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ให้สู่กับพี่น้องชุมชนโดยรอบของเราด้วยนะครับ
มันสำคัญตรงนี้แหละค่ะพี่อาทิตย์ขาเรามาเที่ยวชาวบ้านมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ และถ้ามาชมวิวเขื่อนสิรินธรตรง Nature Walkway เขาก็มีตลาดแซนด์บ็อกซ์ตลาดขายของกินของฝากจากวิสาหกิจชุมชนอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ที่ชาวบ้านเขาทำเองแล้วก็มาขายเอง ซึ่งจะอยู่บริเวณจุดจอดรถนี่แหละค่ะ แม้จะเป็นตลาดเล็กๆ แต่เขารวมของดีของเด็ดมาไว้ให้แล้ว ไปช็อปช่วยชาวบ้านกันจ้า
เรียกว่าผ้าฝ้ายอันนี้เขามีลาย
ค่ะ
signature นะเรียกว่าอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ Nature Walkway
Nature Walkway นี่ไงเวลาทำกระโปรงเนี่ยสวยเลยนะเธออย่างนี้ขายผืนเท่าไหร่คะแม่
<laughs> ผืนละ700ค่ะ
700 บาทเองมันมีหลายสีเลยเนาะแม่เนาะ
ตัวนี้เป็นผ้าสี่แสงของประจำอำเภอสิรินธรค่ะ
เหรอคะมันโดดเด่นยังไงล่ะคะแม่อันเนี้ย
ค่ะ เป็นสี่แสงแสงแรกก็เป็นแสงอาทิตย์
อ๋อ แสงอาทิตย์
แสงที่สองก็เป็นแสงธรรม
แสงธรรม
แสงเทียนแล้วก็แสงโซลาร์เซลล์
อ๋อนี่ว่า 700เหมือนกันไหมคะ
เป็น ค่ะ700ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอสิรินธรค่ะ
นี่ถือว่าเราได้นะคะของดีที่นี่เลยนะคะแล้วนี่ปลา
ค่ะ ปลาร้าจากโคกหนองนาค่ะ
เป็นปลาอะไรคะแม่
เป็นปลากระดีปลาหมอปลาช่อน
ปลาซิวปลาสร้อยปลาหมอปลากระดีเป็นปลาร้าแท้ๆเลยใครอยากได้ปลาร้าปลากระดีของแท้ๆเวลาไปตำส้มตำเนี่ยแซ่บคักแซ่บหลาย
ค่ะ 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 ค่ะแซ่บแซ่บจริงๆ
ปลาร้าจากโคกหนองนาโมเดลก็มาผ้าไหมลายสี่แสงก็เลิศและถ้าใครเป็นสายแฟร์มาทางนี้จ้ะเขาก็มีกระเป๋าสานจากไม้ไผ่ให้ช็อปเป็นของฝากกันด้วย ถูกใจเจ๊บุ๊คเขาล่ะ
สวยมากเลยจ้าเธอจ๋า
เป็นกระเป๋าไม้ไผ่ค่ะก็จะ
ไปเท่าไหร่เนี่ย
290ค่ะ
ลดมากเลยก็เป็นการออกแบบของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำมือเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เวลาไปเมืองนอกนะเธอฝรั่งอึ้งนะข้างในเขามีนี่เห็นไหมเธอปิดอย่างนี้ได้ด้วยเนาะคุณพี่เนาะขายดีไหมจ้าเธอ
จะ ช่วงนี้หน้าฝนขายก็จะเงียบๆแต่ว่าใช่ค่ะ
ก็พอได้เนาะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นงาน handmade ที่คนให้ความสนใจเลิศสวยไหมล่ะทุกคนเห็นไหมน่ารักมากกระปุกกระปิกเวลาที่เราจะไปแบบเมืองนอกหรืออะไรต่างๆนานาอยากจะกินข้าวเหนียวทำยังไงนี่ขึ้นเครื่องได้แล้วนี่เห็นไหมนี่อย่างนี้นี่เท่าไหร่นี่แม่
ใช่ค่ะ
120ค่ะ
120 บาท
ค่ะ
โอ้ยถูกคักถูกหลาย
ค่ะ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นึ่งในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ
นี่พูดจริงพูดเล่น
ใช่ค่ะอันนี้คือน้ำใส่ในหม้อหุงข้าวแล้วก็เอาข้าวใส่นี้ก็นึ่ง กดนึ่งเหมือนเราหุงข้าวอะค่ะ
สบาย ข้าวเหนียว
ค่ะใช่ค่ะแช่ก่อนนะคะแล้วก็มาใส่ในนี้นึ่งได้ประมาณ5
อ๋อ
ขีด4 ขีด5 ขีดค่ะ
แม่มีกระติบข้าวเหนียวด้วยป่ะ
มีค่ะมีขายแบบนี้อันนี้120แต่แบบนี้ก็จะใหญ่หน่อยก็เป็น200 ค่ะ
ขายยังไง หนูอยู่คอนโดแม่หนูไม่เอาใหญ่เอาเล็กๆอันสักอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวอุดห
เอาแบบนี้ค่ะนี่ค่ะแบบนี้เลย ค่ะ ค่ะ
นุนมาเลยค่ะ
ค่ะอย่างนี้สวยค่ะเป็นงานละเอียดด้วยค่ะ
นี่เอางานละเอียดนะแม่นะเอาไปใส่ข้าวเหนียวกินเธอทุกคนจะรู้เลยว่าฉันอยู่คอนโดฉันจะทานข้าวเหนียว
ค่ะค่ะ
เห็นเจ๊บุ๊กช็อปเนี่ยนางซื้อจริงเอากลับกรุงเทพจริง ไม่ใช่แค่ถ่ายรายการนะจ๊ะเธอ ใครแวะมาเที่ยวเขื่อนสิรินธรก็แวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดแซนด์บ็อกกันได้นะคะ ช่วงหน้าเจ๊บุ๊กจะพาคุณผู้ชม ไปเป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการระดับโลก และเป็นงานที่ชาวอุบลภาคภูมิใจสุด แค่พูดยังขนลุกแล้วล่ะค่ะ
กด ออกแรงอีกนิดนึงครับเอาลุ้นลุ้นลุ้น
นี่ไงเธอสวยงามม่ากนี่
ใช ใช
่
แบบนี้เนี่ยใช้กันเป็นหมื่นๆชิ้นเลยครับ
โอ้ยหรอโอ้โหนี่นะคะเขาก็จะแปะไว้ที่ต้นเทียนพรรษานี่
ถูกต้องครับใช่ครับเอาไปประดับนะครับใช
ถือว่าเราได้บุญนะเธอนี่เห็นไหมอย่างนี้นี่วันนึงใช้เวลานานไหม
่
หุ่นองค์นึงนี่จะใช้เวลาอยู่ประมาณ6 ชั่วโมง
หา
จะเห็นว่าการทำเทียนของชาวอุบลเนี่ยต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจแรงศรัทธาของชาวอุบลที่มีต่อพระพุทธศาสนาขออะไรก็ได้ส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จ
ตลาดสดพระรามสี่